สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมกับรถยนต์ Toyota Fortuner นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ สองจุดแปด V เอ้ย สองจุดแปด TRD นะคะ และตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Sigma โฟร์ ด้วยนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ และคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมาพร้อมด้วยกับหลังคา Black Top แล้วนะคะ คุณลูกค้า งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะฟังราคาพิเศษกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมรถยนต์คันนี้ก่อนว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยอ่ากระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับทะเบียนสวยเลยนะคะ ทะเบียนเนี่ยก็เป็นทะเบียน เก้าห้าศูนย์ห้า นะคะ มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ มีแต่ความสุขเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นตัว TRD แท้ๆเลยนะคะ ก็แม็กเนี่ยก็จะมาเป็นแม็ก TRD แล้วนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า นี่เลย คือชุดแต่งเนี่ยต้องบอกว่า Toyota เนี่ยเขาแต่งมาให้ครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คิ้วกันสาดมาแล้วหลังคาเนี่ยเอ่อตัว Black Top เนี่ยก็คือจะต้องเพิ่มเงินนะคะ เพิ่มเงินจากปกติอีกประมาณหญิงไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ตัวหลังคา Black Top ที่เพิ่มเข้ามานะคะอ่าและคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นโฉม Minor Change แล้วนั่นเอง ก็คือคันนี้เนี่ยเป็นบันไดข้างสีเทานะคะ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญเองเนี่ยคันนี้นะคะ ก็เป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ คุณลูกค้า ภายในเนี่ยสัญลักษณ์ของ TRD นะคะ ก็คือเป็นตัวลักษณะเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะดำตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหนังต่างๆเนี่ยเขาก็จะเดินเป็นลักษณะของที่เดินเป็นตัวหนังสีดำเนี่ยเขาก็จะเดินเป็นตะเข็บแดงมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นตัวโฉม Minor Change สวิตช์ต่างๆเขาก็จะมาอยู่ที่คอนโซลตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคันนี้เนี่ยเป็นระบบ Sigma โฟร์ นะคะ คุณลูกค้านี่เลย การใช้งานก็ง่ายมากแค่หมุนบิดอย่างนี้เลยนะคะ การใช้งานเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าระบบโฟร์เนี่ยใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะนะคะ และคันนี้นะคะก็ออปชันของตัวหน้าจอเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator การเชื่อมต่อการใช้งานเนี่ยคือต้องบอกว่ามาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าและคันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ อันนี้ก็คือสามารถรับสายวางโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ นี่มีโหมดต่างๆให้เลือกนะคะ แล้วก็มีตัว Paddle Shift ที่ตัวพวงมาลัยเลยเห็นไหมคะ ตัว Paddle Shift เนี่ยก็จะมีทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็มีให้เลือกการใช้งานเป็นพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ครบหมดเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว Cruise Control นะคะ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับการใช้งานเนาะแล้วก็มีตัว Paddle Shift เช่นเคยนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ให้คุณลูกค้าตลอดเลยนะคะ เป็นรถบ้านนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยตัว Engine Start ลักษณะของ TRD ก็คือเป็นสวิตช์สีแดงนั่นเองนะคะอ่าแล้วถัดลงมานะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ TRD เนี่ยต้องบอกว่ามาครบหมดแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าชอบเป็น TRD เนี่ยก็คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกอัตโนมัติทั้ง สี่ ด้านเลยนะคะ นี่เลยก็จะเป็นด้านข้างคนขับนะคะ ก็มีให้เลือกการใช้งานต่างๆนะคะ เบาะตัวหนังด้านข้างเนี่ยก็เป็นเบาะดำคาดแดงนะคะ คือต้องแจ้งว่า TRD เนี่ยเป็นรุ่นที่ออปชั่นครบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของลำโพง ตัวเครื่องเสียงของ TRD เนี่ยเขาก็จะดีกว่ารุ่นปกตินะคะ ก็จะมาพร้อมด้วยยี่ห้อนี้เลยนะคะ หญิงไม่แน่ใจมันน่าจะเป็นรุ่น เจ บี แอล อ่าเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็มีชื่ออยู่เนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมสภาพของตัวรถกันนะคะ คันนี้เนี่ยก็คือจะให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเนี่ยไม่ช้ำเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะเบาะไอตัวหนังที่คอนโซลเนี่ยก็ไม่มีรอยยับเลยนะคะ เอกสารของตัวรถที่มาจากป้ายแดงเนี่ยก็มาครบหมดนะคะ คุณลูกค้า นี่เลย คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวหญิงจะแจ้งราคาพิเศษอ่าแล้วก็อันนี้นะคะก็ยังไม่ได้แกะออกเนาะ ตัวหลังคาด้านบนเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันที่สภาพเบาะตอนหลังกันดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสาวกของ Toyota Fortuner นะคะ ต้องแจ้งว่ารุ่น TRD คันนี้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะคะ แต่ว่าสภาพเนี่ยก็จะได้สภาพกึ่งๆ น้องๆ ป้ายแดงไปเลยนะคะ สภาพการใช้งานเนี่ยคือเอาไปเรียกว่า Toyota Fortuner เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ Toyota เนี่ยเป็นอะไรที่อยู่คู่กับบ้านเราไม่จุกจิกเลย ยิ่งคันนี้เนี่ยยิ่งสบายเลยนะคะ ใช้งานแบบง่ายๆ สบายๆเลยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตัวสภาพเบาะแถวที่สองนิดนึงนะคะว่าสภาพเบาะเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ เบาะเนี่ยไม่มีแบบไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีแบบรอยย่นเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆเลยนะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยแอร์เขาก็จะเป็นแอร์หลังคาภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ คุณลูกค้า และซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้นะคะ ซื้อแบบปลอดภัยสบายใจได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญไว้ใจได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาชมตอนหลังนะคะ พอมาเป็นตอนหลังเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของ สองจุดแปด ก่อนนะคะ แล้วส่วนมาถัดมาด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะคะ มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังแล้วนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม นั่นเอง และที่สำคัญนะคะ นอกจาก ที อาร์ ดี เนี่ยจะมาเป็นชุดแต่งเต็มแบบนี้แล้วนะคะคุณลูกค้า คันนี้เองเนี่ยก็มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่เลย ที อาร์ ดี นะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาก็คือที่หญิงแจ้งหลายครั้งเนี่ยก็คือเป็นดวงไฟแล้วส่องลงมาเนี่ยเขาจะเป็นคำว่า ที อาร์ ดี แต่ด้วยที่ตอนนี้นะคะ มันสว่างอยู่หญิงก็เลยเอ่อให้ก็เลยจะไม่เห็นตัวไฟตรงนี้เนาะแต่ว่าไฟเนี่ยเวลาเขาส่องลงมาที่พื้นตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นคำว่า ที อาร์ ดี เลยนั่นเองนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะเบาะตอนหลังเนี่ยเขาก็จะเก็บการเก็บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะของตัว Toyota เองเนาะมีถาดด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าจริงๆอันเนี้ยมันก็มีเครื่องมือประจำรถยนต์มาครบหมดแล้วนะแต่ว่าหญิงอ่านี่นะคะ อุปกรณ์ครบหมดนะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญคันนี้นะคะ คุณลูกค้าต้องบอกว่าไม่เคยมีการโดนไขใดๆเช่นกันนะคะ รถเนี่ยตัวถังเดิมๆเลยนะคะ สีเดิมนะคะ นี่เลยให้ดูตะเข็บรอยหัวน็อตต่างๆ คือเดิมๆหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสภาพรถเนี่ยต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคะ ใครหารถอยู่เนี่ยคันนี้เอาไปใช้สบายๆเลยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ถูกลงกว่าเดิมเยอะนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเนาะ ก่อนที่จะแจ้งราคาพิเศษนะคะ อ่า เดี๋ยวพาชม ห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะคะ ก็คืออย่างคันนี้ที่หญิงแจ้งว่าเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ มีดิสเบรกเนี่ยทั้งสี่ล้อเลย และก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เป็นบันไดสีเทานะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวตัวห้องเครื่องเนี่ย อ่า เดี๋ยวหญิงขออนุญาตนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ชมภายในห้องเครื่องนิดนึงนะคะว่ารอยสีต่างๆที่โรงงานเนี่ยก็คือไม่เคยมีการโดนไขโดนแกะใดๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงหัวฝาตรงนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย ฝาครอบเครื่องนี่ยังไม่เคยโดนแกะเลยนะคะ อันนี้เป็นสีที่แต้มนะคะ แล้วก็พวกรอยตะเข็บต่างๆ รอยไม้กวาดจากโรงงานเนี่ยก็คือเหมือนเดิมหมดเลย หัวน็อตก็เดิมนะคะ ไม่มีการรอยโดนไขเลยนะคะ แล้วก็พวกเม็ดอาร์คก็เดิม ตะเข็บเดิม สติกเกอร์ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยคือยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ อ่า ที่รัดที่เอ่อรัดสายต่างๆที่ออกมาตั้งแต่โรงงานเนี่ยก็คือยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนเลยนะคะ นี่เลย ตะเข็บเดิมหมดเลยนี่ รถสวยๆหาได้ที่นี่เลยนะคะ คุณลูกค้า สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ <laughs> มาฟังราคาพิเศษกันนะคะ อ่า <laughs> ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็น Toyota ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านติดสีเดิมนะคะ แล้วมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะ หญิงตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่วันนี้ราคานี้หญิงไม่ขายอีกเช่นเดิมค่ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วมาซื้อรถกับหญิงนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงเน็ตราคาไปให้พิเศษเลย เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า แล้วเรทนี้เนี่ยคุณลูกค้าใช้เงินออกรถประมาณเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน เรทคร่าวๆนะคะ ก็จะอยู่ในเรทประมาณนี้นะคะ ส่วนใครหารถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า และไม่ว่านะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ ส่วนรายละเอียดต้องการทราบตรงไหนข้อมูลข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ส่วนวันนี้เนี่ยหญิงต้องขอจากลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย